2นะครับเป็นคู่มวยล้างตาระหว่างแสนเก่ง ศิษย์หนึ่งอุบลนะครับหรือลูกหนึ่งอุบลกับชฎาเพชร ทรัพย์ปรีดาคู่นี้ล้างตากันอีกครั้งนะครับไฟที่แล้ว แสนเฮงนะครับเป็นฝ่ายแพ้ไปอย่างพลิกล็อกนะครับแล้วก็คาใจนะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แสนเฮงนี่ก็เป็นลูกชายของหนึ่งอุบลศิษย์เลิศชัยนะครับส่วนเต๋อดีตแชมป์ทั้ง muaythai มวยสากลครับ วันนี้นะครับ2ตัวเลยนะครับทรัพย์ปรีดาทั้งคู่รองคู่เอกคู่รองนี่พลิกสถานการณ์ ขวาชัยไปได้แล้วนะครับมาดูชฎาเพชร ทรัพย์ปรีดาอีกคนนะครับวันนี้ เดินขยับเข้าหาเลยนะครับแสนเฮง โอ้โหชฎาเพชรนี่ประเภทรุนแรงเหมือนกันนะครับอาวุธนั้นแรงทุกลูกไฟที่แล้วก็เห็นกันแล้วนะครับ ความเป็นมวยอาจจะน้อยแต่มาได้ลูกรุนแรงนี่แหละครับช่วยไว้ได้ เบียดเข้าไปขยับเข้าไป นี่โอ้โห มีหมัดขวาทิ่มตรงๆแล้วก็เจาะยางไปด้วยนะครับแสนเฮง ชฎาเพชรก็จะเอาคืนเหมือนกันเตะขวาต่อยขวามีเตะเจาะยางด้วยเอาคู่นี้นี่เกมน่าจะเดือดไม่แพ้การชกในไฟที่ผ่านมาแน่ครับ
เดี๋ยวดูครับค้างคาใจกันมาล่าสุดก็ไม่ต้องฉีกคู่ครับ จับมาเจอกันอีกครั้งเลยครับ คราวที่แล้วก็ลูกเกมก็ต้นๆนะครับเป็นมุมแดงนะครับแสนเฮงที่ไปก่อนครับ แต่ว่าหลังจากนั้นครับเจอลูกหนักๆลูกแข็งแรงเข้าไปครับของ ชฎาเพชรนะครับ แล้วก็แซงเบียดชนะมาแบบ ค้างคาใจครับ แสนเฮงค้างคาใจครับ
นี่ว่าแสนเฮงเองก็มองว่าเขาน่าชนะเหมือนกันนะครับในไฟที่ผ่านมาเลยทำให้ไฟนี้ต้องเกิดขึ้น รีแมตช์กันอีกครั้งชฎาเพชร รูปร่างนี่แหละครับโอ้โหมีหมัดแรงๆนะครับคอยบวกอยู่ตลอด แสนเฮง อาศัยจังหวะฝีมือความรวดเร็วมีแข้งขวา คอยสกัดเอาไว้นะครับ
ไม่ถึง1นาทีนะครับยกแรกครับ ก็ดูยังไม่เร่งทั้งคู่ครับ พยายามถีบแล้วก็เนี่ยครับเตะขวาเจาะล่างครับขยับเข้ามาจะเอาคืนครับแสนเฮงก็แหมถีบเอาตัวรอดไปก่อนครับ
ดูนะครับเริ่มจะขยับเร็วขึ้นเหมือนกัน ชฎาเพชร แสนเฮงอาวุธมวยนะจุกจิกนะครับมีลูกเขี่ยขาทำลายจังหวะไปเรื่อยมีหมัดหน้าคอยแย่ชฎาเพชรไม่สนแล้วครับต้องเล่นลูกหนักๆนี่มาสู้ด้วย เบียดเข้าไปเอา ดูนะครับ เริ่มจะเดินเหมือนกันเกมการชกนี่ เริ่มจะเร้าใจตั้งแต่ ยกแรกนะครับเริ่มจะเบียดเริ่มจะออกอาวุธกันแล้วนะครับไม่ต้องดูเชิงกันมากใช้บริการกันมาแล้วในไฟที่ผ่านมา ชฎาเพชรนั้นได้ลูกหนักลูกแรงนะครับแต่ความจุกจิกอาวุธมวยอยู่กับแสนเฮงนะครับ ยกที่2เป็นต้นไปเชื่อว่าเกมน่าจะเร้าใจมากกว่านี้นะครับพักกันสักครู่ครับ
ลุยต่อครับยก2ครับ น่าจะเผยไตเปิดเกมกันมากขึ้นครับแข้งซ้ายของแสนเฮงครับแข้งขวาเตะจ่อไป พยายามเดินขยับเข้าหากดดันนะครับแข้งขวาเตะจ่อคืนครับชฎาเพชร ก็แหมไม่ยอมเหมือนกันแล้วครับแสนเฮงครับ ก็ดีดขวาไปเหมือนกันครับพยายามจี้ไปที่พับใน
เรียกว่าเกมนั้น เริ่มจะบีบใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับขยับเข้าหาชฎาเพชร แสนเฮงนี่ดูว่าจะชกได้ทั้งบู๊ทั้งบุญเหมือนกันนะครับไฟที่แล้วเวลาเดินทำก็ทำได้ดีแล้วครับแต่ว่าไปชกในเกมตั้งรับปล่อยให้ชฎาเพชรนี่เดินเบียดโอ้โหล้วงลำตัวสวยเบียดเข้าไปดูนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งดูว่าอาวุธมวยคล้ายกันครับคู่นี้
รูปร่างอยู่ที่ใคร ความหนักความแรงอยู่ที่ใครครับดึงไว้ก่อน แข้งขวาเตะจอครับแสนเฮงครับขยับเข้ามายังไม่ได้จังหวะครับชฎาเพชรก็ยังไม่ได้ออก เนี่ยครับประจำอาศัยจุกจิกครับถีบไว้หมัดซ้ายหมัดขวาคอยดักไว้ครับชฎาเพชรก็เตะซ้ายหน้าไปครับคืนไป แข้งซ้ายครับจับได้นี่ครับแม่โดนมาหนึ่งครับเตะคืนไปสองเลยแสนเฮง วันนี้มุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างมากครับจะมาล้างตาล้างแค้นให้ได้เลยครับแสนเฮงครับ
เรียกว่าจะมาล้างตาล้างแค้นแล้วก็จะแจ้งเกิดให้ได้นะครับเพราะว่าระยะหลังนั้น ก็เพียงพัมมาหลายไฟเหมือนกันเอามาดูกัน
ครับ
ชฎาเพชรโอ้โหแรงๆมาแล้วทั้งหมัดทั้งศอก กรรมการก็เตือนให้ทั้งคู่นั้นออกอาวุธกันให้มากกว่านี้แหละครับ ชกกันมาแล้วด้วยนะครับรู้ทางกันเป็นอย่างดีไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันมากแล้วละครับ
สายตาดีครับหลบได้ครับแล้วก็คืนด้วยการเตะขวาเจาะล่างครับแสนเฮง
ต่างฝ่ายต่างขยับกันเป็นส่วนใหญ่นะครับเอากรรมการก็บอกเอากันหน่อยนะครับออกอาวุธกันหน่อยทั้งหมัดทั้งศอกก็เริ่มจะบวกกันแล้ว ดูว่าจะ เริ่มออกอาวุธกันในช่วงปลายยกทุกทีครับ
มาแล้วครับหมัดขวาของชฎาเพชรครับ แข้งซ้าย วืดวาดไปครับแข้งซ้ายหน้าของชฎาเพชร แหมยึกยักยึกยักครับ ฝังหน้าไว้ครับ
ดูจังหวะการล็อกแขนเอาไว้เลยนะครับโอ้โหชฎาเพชรวงในก็ถือว่ายังแข็งแรงใช้ได้นะครับยังไม่เปิดเกมกันเต็มตัวแล้วครับคู่นี้ เริ่มขยับเข้าไป แสนเฮงมีแข้งขวา ชฎาเพชรก็เจาะยางโต้คืนเหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบแล้วครับต่างฝ่ายต่างเน้นฐานล่างกันเป็นพิเศษแล้วนะครับดูนะครับว่าใครจะยางรั่วยางซึมก่อนกันมวยคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ อุบลนะครับลูกชายของหนึ่งอุบล สิทธิ์เลิศชัยนะครับอดีต แชมป์ไหลเส้นนะครับวันนี้มาล้างตาชฎาเพชร ทรัพย์ปรีดาเอายกนี้ปล่อยตัวออกมาชฎาเพชรเริ่มจะขยับเร็วขึ้นแล้วนะครับมีหมัดนำไปก่อนด้วยแสนเฮงมาชกในเกมตั้งรับขยับดูนะครับวงในไล่แขน ยังตีกันไม่ได้ในกรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับ
อ้าวลากออกมาครับกลางกลางเวทีหน่อย อยู่กันใกล้ๆขยับเข้าไปแล้วสับเลยครับชฎาเพชรแสนเฮงไม่ตกใจครับพยายามสับคืนครับ งัดซ้ายแล้วสับขวาขวาที่สับไปไม่โดนนะครับแข้งซ้ายแสนเฮง
เริ่มขยับเข้าหาชฎาเพชรเล่นฐานล่างแล้วก็จับปล้ำใน ตีกันไม่ได้กรรมการต้องแยกนะครับวงในนี่ถือว่า ใกล้เคียงกันแล้วครับยังตีกันไม่เป็นชิ้นเป็นอันด้วยกันทั้งคู่เริ่มจะเบียดต่อยหมัด แล้วก็มีศอกสลับด้วยมาดูกันวงในเบียดเหลี่ยมจะตีนี่แหละครับเริ่มจะเด้งเริ่มจะตีได้เหมือนกันแล้วนะครับแสนเฮง
แข้งซ้ายครับแสนเฮง ชฎาเพชรโต้คืนด้วยซ้ายครับ ซ้ายหน้าพยายามตวัดครับนี่มากลางลำตัวด้วยแสนเฮงเตะขวาเจาะคืนไปครับ แข้งขวาครับแสนเฮง
ดูว่าชฎาเพชรนี่ถ้าเดินช้าก็จะลำบากนะครับเพราะว่าดูช้ากว่าด้วยต้องเบียดให้ถึงตัวนั่นแหละครับมีหมัดนำไปก่อนใบหน้าสลับลำตัวแล้วก็แลกกันแบบนี้เอาละครับความเร้าใจเริ่มจะ ทวีคูณขึ้นตามลำดับแล้วครับวงนอกวงในนี่เริ่มแลกกันเจ็บๆครับคู่นี้
แข้งซ้ายเตะเจาะไปครับแข้งขวาเตะเจาะคืนมาครับ แข้งซ้ายแสนเฮง ชฎาเพชรคิดช้าทำช้าไม่ได้เดินขยับออกไม่ออก ถีบไว้ก่อนครับแสนเฮงหมัดขวาครับพยายามต่อยไปครับแต่ตัวเองก็เจอถีบมาเหมือนกัน แทงเข่าซ้ายครับเนี่ยครับ ขยับเข้ามาเสียบเอาเลยครับซ้ายของแสนเฮง
ดอกนี้นี่ถือว่าก้าวไปแทงได้สวยเลยนะครับ ดูนะครับว่าชฎาเพชรก็ชักจะโมโหเหมือนกันนะครับโดนเข้าไปเยอะๆเริ่มจะเบียด ขยับเข้าไป แสนเฮงดูว่าไฟนี้จะมั่นใจนะครับแก้เกมมาดีด้วยไม่มั่วไม่ปะทะ ดูนะครับวงในตั้งกำแพงเอาไว้แต่ชฎาเพชรไม่สนพยายามจะเบียด จะเด้งตีสู้นะครับแต่ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันมากนัก เอาดูจังหวะวงนอก ซ้าย ชฎาเพชรต้องมีหมัดเสริมเข้ามาเยอะๆนะครับนี่นะครับเบียดเข้าไป วงในจะปล้ำในแสนเฮงก็มีศอกนี่สลับเอาไว้นะครับ
หมดยกที่3ครับแม่ศอกเมื่อสักครู่ของชฎา
เลยครับ คู่คีสุธียกนี้ครับมา เชื่อว่าทั้งสองคนนี้ยกระดับแน่ครับเอาชฎาเพชรส่งสัญญาณแล้วครับนี่ครับหมัดขวาหมัดเคลี้ยงควายมาแล้วครับ overhead สวยๆ เดี๋ยวดูครับเอาสายเตะไปคืนมาแสนเฮงเสียหลักลงครับยิ้มแก้เขินไปที
ต้องเบียดให้เร็วแบบนี้นะครับแล้วก็มียาฉีดมา 10,000 บาทด้วยให้กับแสนเฮง
เอาสิเอาสิ โอ้ โห 10,000
ชฎาเพชรเริ่มจะแรงนะครับต้องเดินต้องชนนะครับไปยืนคุยไม่ได้เพราะดูจะช้ากว่าโอ้โหมีเตะเจาะยางมีทิ่มลำตัวเข้าไป
เอาแข้งขวา
ทำได้ดีนะครับมาถึงตอนนี้เริ่มจะแรงขึ้นมา
เดินเสียบเข้าไปครับชฎาเพชรเอาดูในล็อกกันไว้ครับตีแปะไปเรื่อยยังไม่มีใครเน้นครับดูเหมือนว่าไม่อยากจะสู้ในครับบางทีอยากจะอยู่ข้างนอกชิงจังหวะใส่กันหนักๆแรงๆหวังผลแบบน็อกกันไปเลย
วงในนี่ดูว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับเริ่มจะแรงมาแล้วครับชฎาเพชร
โอ้โห ว้าว
โอ้โหทิ่มลำตัวเนี่ยทำได้ดีนะครับแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้
โอ้โห
ขยับเข้าไปเอาขยับเข้าไปแสนเฮงขยับหลอกอย่างเดียวไม่ได้นะครับเริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับ
เอาครับ เดินต่อ ทางด้านของชฎาเพชรโอ้โหแสนเฮงเตะขวาแล้วพับคาไว้โอ้โหหมัดขวาไม่โดนครับโดนหน้าอก ยังไม่สะทกสะเทือนอะไรเตะเจาะยางเข้าไปครับมาติดบังแสนเฮงขยับยกแข้งหลอกเตะขวาแล้วพับคาอ้าวเอาเด้คนละอย่างฝั่งหนึ่งหนักอีกฝั่งหนึ่งแหมชัดเจนเลย
เรียกว่าจังหวะขยับเข้าไปของแสนเฮงนะครับขยับออกแข้งแล้วก็แทงเข่าก็ทำได้ดีแต่ต้องขยันให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับเพราะว่าชฎาเพชรนั้นเขาเริ่มแรงขึ้นมานะครับอาวุธมวยแรงกว่าแต่ก็ต้องเบียดให้ติดเอา
โอ้ โอ้โหซ้ายเอา อกซ้ายเอาฟันคืนเอาดิเอาโอ้โห
โอ้โห ลำตัวโดนกดแทงเลยครับลูกนี้
แต่ละดอกแต่ละเม็ดที่ออกไปครับดูครับแฟนมวยชาวต่างชาติที่พวกหัวโอ้โห ตาค้างแล้วโอ้โหหวาดเสียวนี่ ทั้งสับทั้งฟันทั้งทุบกันดูครับโอ้โหเอาหลุยต่อชฎาเพชรแข้งซ้ายมาอ้าวไม่ใช่มีหมัดอย่างเดียวแข้งก็มีโว้ยเลย
เอาละครับเรียกว่าแข้งขวานี่ก็ออกสวยๆนะครับแล้วก็มีหมัดแรงๆดูว่าแสนเฮง้จะประหยัดอาวุธไปนิดนะครับแต่ว่าอาวุธที่ออกนั้นก็ถือว่าสวยงามแล้วก็แรงทุกลูกนะครับ
โอ เอา
ชฎาเพชรไม่สนแล้วครับต้องพยายามเดินขยับเบียดโอ้โหขยับเข้าไปพอออกอาวุธได้เนื้อๆนี่แฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเลยนะครับทางฝั่งของชฎาเพชร
เอาละครับดูครับเอาชฎาเพชรไม่สนแล้วครับ จังหวะสอง โดนหลอกกินไม่เป็นไรครับขอใส่ไปก่อนครับว่าเกมครั้งที่แล้วครับแสนเฮงนี่คาใจแล้วครับเป็นเพราะว่าเขาประหยัดอาวุธมากไปหน่อยเดี๋ยวดูครับ ถ้าวันนี้ยังชกในเกมเดิมซึ่งชฎาเพชรเองก็ใช้ลูกขยันลูกตื้มเลยถ้าเป็นแบบนี้จะออกแบบไหนคาใจอีกหรือเปล่า
เกมการชกวันนี้นะครับโอ้โหเหมือนกับ ก๊อปปี้ในไฟท์ที่แล้วมาเลยนะครับแบบนี้แหละครับ
สำเนาถูกต้อง
ดูว่าแสนเฮงก็ทำได้ดีแต่ไม่ขยันแล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
โอ้โห แบบนี้เนี่ย ผมมองว่ามันจะเหมือนเดิมอะดิบังลีอีกคนนึงได้ลูกขยันตื้อไปเรื่อยตู้ไปเรื่อยเอาความดื้อครับเนี่ยครับลุยไปอีกคนนึงเอาทรงเอาลูกกินเหลี่ยมเดี๋ยวดูบังลีแม่เดี๋ยวได้คาใจกันอีกรอบเลยก็ดูเหอะ
ดูว่ายาฉีดก็น่าจะมาเยอะเหมือนกันนะครับฝั่งของชฎาเพชรขยับเข้าไปเร็วขึ้นเอา ดูนะครับแสนเฮงมีลูกถีบแบบนี้แหละครับคอยสกัดเอาไว้
โอ้
แรงมาอีกแล้วเอาละครับบนล็อกนี่ฮือฮากันอีกครั้งนะครับ
ลุยต่อครับ ชฎาเพชร 1-2 โอ้โหหมัดขวาครับมา ต่อยสูงไปหน่อยเอาพยายามต่อโอ้แต่ว่าทางด้านของแสนเฮงครับเตะขวาแล้วก็ล็อกไว้เลยครับ แม่เตะเมื่อสักครู่นี้ลำแน่นๆเลยครับเตะแล้วหันมองทีมงานว่าไงแข้งนี้ผ่านไหมลูกพี่ เอาลูกพี่บอกว่าโอเคสวยสวยชฎาเพชรบอกไม่เป็นไรขอเอาคืนหมัดขวามาสักทีหมัดสมกงสีผีจับยัดมาไหมบางเลยเอารอลุ้นกัน
ชฎาเพชรไม่สนแล้วนะครับตอนนี้ต้องมีหมัดมีศอกเบียดเข้าไปต้องชนอย่างเดียวทีมงานสั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวนะครับโอ้โหแต่ว่าแสนเฮงดูว่าชกจะสบายเหลือเกินครับจะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่าเอาละครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวสนุกแน่นะครับเอาโอ้โหแต่ทีมงานมั่นใจแล้วนะครับ
จิ้มไป จะมั่นอกมั่นใจมากเกินไปไม่ได้ครับ ไม่ว่ากีฬาอะไรครับโดยเฉพาะหมัดมวยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ แม้อยู่ที่ว่าเหนือกว่าก็ยังแพ้ 7-0 ครับเพราะฉะนั้นแล้วความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเอาแสนเฮงเตะขวาเอาเตะขวาคืนชฎาเพชรบางเลย ยังไงยี่
เสียงเชียร์นี่ก็รออยู่ตลอดนะครับแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับขยับเข้าไปเอา
โอ้ย
นี่แหละครับ ไปปล้ำไหนนี่จะลำบากแล้วนะครับแข้งขวานะออกสวยๆแต่ขวาต่อยขวาต้องเบียดต้องชนให้เร็วขยันหน่อยนะครับโอ้โหพอเดินช้าก็จะโดนแบบนี้แหละครับ ขวาของแสนเฮงแล้วก็ออกไปคุมเกมออกไปชกในเกมตั้งรับครับ
ดูครับ ภาษากายของแสนเฮงนี่ปิดเกมปิดกล่องตัวเองไปแล้วล่ะครับ รับแบบเต็มรูปแบบ 100% ครับ ขณะที่ชฎาเพชรครับยังคงเดินแบบมีความหวังเพราะว่าหมัดและศอกขวาของเขานี่ทรงพลังครับ โดนทีเดียวเท่านั้นแหละครับกับ30 วินาทีตรงนี้ครับ แม่ขอเทื่อเดียวเลย
เอาเบียดเข้าไป
ได้ไหมได้ไหม
เรียกว่ายังมีฮึดตลอดมีลุ้นตลอดนะครับแพ้ชนะไม่รู้นะครับเรียกว่าระยะหลังนี่ค่ายมวยทรัพย์ปรีดานี่ก็ถือว่าทำมวยนี่ มีคุณภาพนะครับแพ้ชนะอยู่ความแข็งแรงนี่ไม่เป็นรองใครแน่ อยู่ที่ชั้นเชิงเหลี่ยมเชิงเท่านั้นแหละครับ
เหลือบมองทีมงานแล้วครับชฎาเพชรครับวันนี้นี่เหมือนเขาเองก็จะยอมรับแล้วครับกับ ผลการชกที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ แสนเฮงนี่ดูเหมือนจะหายคาใจได้ในไฟนี้ครับ จบลงไปครับกับ5 ยกครับ คู่เอกนำรายการศึกเพชรยินดีครับในช่วงที่2ทางแพลตฟอร์มออนไลน์แฟนเพจ Facebook มวยเด็ด789 YouTube เพชรยินดี muaythai ครับ ก็ต้องชื่นชมทั้งสองคนครับแสนเฮง หนึ่งอุบลครับกับชฎาเพชร ทรัพย์ปรีดา กรรมการ กิตรัตน์บุญญาติครับเดินเก็บใบคะแนนครับกรรมการชนินผ่องหิรันนรินทร์ชนินเทพสุพรรณครับนรินทร์ผ่องหิรันและกรรมการไพฑูรย์กบกลางและหันไปชูมือให้นักชกมุมแดงครับแสนเฮง หนึ่งอุบลครับเอาชนะคะแนนชฎาเพชร ทรัพย์ปรีดาถอนแค้นได้สำเร็จครับนี่เป็นภาคที่2แล้วครับเจ้ากันไป1-1 ภาค3มีแน่นอนครับเดี๋ยว